ต้องทำความเข้าใจก่อน ลัคนาราศีกันอ่ะ ฉันเป็นลัคนาราศีกันถูก ดาวที่เรากำลังคุยกันอยู่ดาวจรเนี่ย ทุกคนเหมือนกันถูก อยู่ในภพภูมิเดียวกันถูก อ่ะทายเหมือนกันหมดเลยไม่ถูกอ้าวเอาแล้วไงเอาแล้วไงไม่ถูกทำไมไม่ถูกอ่ะ ก็เหมือนกันทุกอย่างไงจะมาทายต่างกัน อะไรเหรออะไรเหรออ่ะสงสัยแล้วอะไรเหรอ อะไร
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ
คลิปนี้จะมาเสนอลัคนา ราศีกันนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมิถุนายนนะครับ ลัคนาราศีกันเนี่ย ดาวประจำตัวท่าน คือดาวพุธนี่ครับนะ วันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ไหนอยู่ไหนพุธ ไปอยู่ในราศีมิถุนครับนะตัวคุณไปอยู่ในราศีมิถุน พุธเนี่ยนอกจากเป็นคุณแล้วเนี่ย เขายังเป็นเจ้าเรือนที่มิถุนด้วย นี่ฉัน แล้วก็ที่มิถุนคือภพกรรมะนอกจากฉันแล้วก็เป็นกรรมะด้วยอะไรล่ะกรรมะ กรรมคือการกระทำครับ สิ่งที่ฉันต้องทำ หรืองานที่ฉันต้องทำ จะบอกว่าเจ้าเรือนการงาน ก็พูดได้อย่างนั้นครับนะฮะ พุธนอกจากเป็นตัวคุณแล้วยังเป็นเจ้าเรือนการกระทำการงานอีกอย่างนี้เป็นต้นวันนี้อยู่ในราศีมิถุนบ้านฉันเองพุธบอก ฉันอยู่บ้านฉันเอง นะครับเท่ากับอะไรฮะ ต้องบอกก่อนในเดือนมิถุนา มีอะไรให้คุณทำล่ะเฮ้ยฉันก็มีให้ทำทุกวันไม่ต้องมิถุนาหรอกอย่าพูดอย่างนั้น ความหมายของผมคือมีอะไรให้ทำ เป็นพิเศษ นะครับเป็นพิเศษนะฮะทีนี้ อะไรล่ะมาให้ทำนะ ไหนอะไรมาให้ทำ อาทิตย์ละมั้ง พฤหัสละมั้ง อย่างนี้เป็นต้นทีนี้ ก่อนอื่น ต้องทำความเข้าใจก่อน ลัคนาราศีกัน ฉันเป็นลัคนาราศีกันถูก ดาวที่เรากำลังคุยกันอยู่ดาวจรเนี่ย ทุกคนเหมือนกันถูก อยู่ในภพภูมิเดียวกันถูก อ่ะทายเหมือนกันหมดเลยไม่ถูกอ้าวเอาแล้วไงเอาแล้วไงไม่ถูกทำไมไม่ถูกอ่ะ ก็เหมือนกันทุกอย่างไงจะมาทายต่างกัน อะไรเหรออะไรเหรออ่ะสงสัยแล้วอะไรเหรอ อะไรทำให้ทายไม่เหมือนกันล่ะ บริบทแห่งดวงดาวครับ นะครับคือมาดีมาร้าย ต่างแล้วเริ่มต่างแล้วต่างสิรับรองได้มาดีหรือมาร้ายนะฮะ หากมาดี คงเป็นเรื่องดีๆให้ทำล่ะอันดับแรกก่อนนะพระพุทธถ้าพระพุทธมาดี คงเป็นเรื่องดีๆอะไรบางอย่างให้ฉันทำเป็นพิเศษแล้วล่ะ ถ้าพระพุทธมาร้ายล่ะ คงจะมีปัญหาอะไรแย่ๆเพื่อให้ฉันกระทำการแก้ไข แล้วละ อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหม ต่อไปคำถามก็มีแล้วจะรู้ไหมเนี่ยมาดีมาร้าย ก็ต้องเตรียมคำตอบไว้ให้เขาสิ มาดีมาร้าย ผมใช้วิชาทักษะ ในการพิจารณา นะ ทักษะประกอบด้วย8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลกินี นะครับ7ใน8ส่วนบริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีอันที่7ใน8 7ส่วนใน8ส่วนเนี้ย อันนี้มาดีมาดี ก็ทายดีๆนะครับ ยกเว้นหนึ่งเดียวครับ กาลกินี กาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวง พอเป็นกาลีเรื่องไม่ดีแล้วสิเห็นไหมแตกต่างหรือยังแตกต่างแล้ว นะครับแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> คำถามต่อมา ผมก็มี การหาทักษะ ถ่ายคลิปนะมีวิธีการหาทักษะก็ไปเรียนรู้เถิดนะครับนะฮะคุณก็จะรู้ว่าวันนี้เดี๋ยวนี้ ดาวไหนล่ะ เนี่ยเทพนพเคราะห์ทั้ง9อ่ะดาวไหนอ่ะดี ดาวไหนล่ะ ไม่ดี นะครับ ใช้เวลาไม่น่าจะเกิน3ชั่วโมงหรอกในการเรียนรู้ โอ้ย แม่ทักษะง่ายเป็นปอกกล้วยเข้าปากเลยเรียน3ชั่วโมงรู้เรื่อง เปล่าครับ ทักษะก็คือวิชาหนึ่งเล่ม มีความยากมีความง่ายทัดเทียมวิชาอื่นทุกประการครับเรียนกันเป็นปีอ้าวไหนบอก3ชั่วโมง คืออย่างนี้ครับถ้าจะเรียนทักษะก็ต้องเรียนกันเป็นปีนะ แต่ถ้าเอาแค่ ดีหรือร้ายคือดาวมาดีดาวมาร้ายเนี่ยเอาเพียงนี้อย่างอื่นไม่ต้องคุยเอาแค่นี้ ผมว่า3ชั่วโมงคุณรู้ นะมีเงื่อนไขเดียวบวกลบเลขให้เป็นก็พอผมว่าเงื่อนไขเนี้ยคงไม่ใช่เงื่อนไขแล้วล่ะ คงไม่ใช่เงื่อนไขแล้วล่ะใช่ป่ะบวกลบเลขให้เป็น เท่านี้แหละ นะตั้งใจสักนิดบวกลบเลขให้เป็น ไม่เกิน3ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ใช่ฮะเดี๋ยวก็รู้รู้ว่าดาวใดมาดีดาวใดมาร้าย เราเข้าเรื่องกันนะฮะ คุณมาอยู่ในภพการงานนะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการงานซะเองเฮ้ย หากพระพุทธดีเป็นไง พระพุทธมาดี คงมีอะไรให้ทำเป็นพิเศษละน่าจะเป็นเรื่องดีน่าจะเป็นเรื่องดีนั่นนะสินะยกเว้นพระพุทธคุณ ไม่ดีคืออาจจะเป็นกาลกินีเป็นกาลกินีขึ้นมาเงี้ย เกิดอะไรเสียหายบางอย่างแล้วล่ะฉันต้องกระทำการแก้ไขอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เบื้องต้นของมิถุนายนสำหรับลัคนาราศีกันทีนี้ เอ๊ะ เจาะลงไปหน่อยได้ไหมมันเรื่องอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็มีดาวอาทิตย์มาร่วม มีดาวพฤหัสมาร่วม นะครับ อาทิตย์ก่อนอาทิตย์ท่านเป็นใครมาจากไหนท่านมาจากราศีสิงห์ภพวินาศนะ วินาศนะแปลว่าวินาศวินาศแปลว่าเสียหายเฮ้ยเกิดเรื่องเสียหายแล้วแน่ๆเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จำคำเมื่อสักครู่นี้ได้ไหม ดูก่อนบริบทพระอาทิตย์เป็นอะไรมาก่อนอย่าพึ่งทายดีทายร้ายสิ ใจเย็นๆถึงจะเป็นวินาศนะ ทายดีได้ถมไป นะครับวินาศนะแปลว่าเสียหายก็จริงแต่ ถ้าอาทิตย์คุณมาดี วินาศนะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลวินาศนะแปลว่าเบื้องหลังนั่นเขาให้ นะฮะเอ๊ะ ต่างถิ่นมีอะไรให้กระทำเป็นรูปอาทิตย์ เฮ้ยมีอะไรแต่มันอยู่อาจจะอยู่ไกลอ่ะหรืออะไรที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลมายุ่งกับคุณหรือคุณต้องไปยุ่งกับต่างถิ่นแดนไกลอ่ะ แล้วได้คุณประโยชน์ล่ะครับอย่างนี้เป็นต้น นะฮะหรืออาจจะเรียกว่าช่วงนี้ มีงานสำรองให้ทำ หรือคนทำการค้าอาจจะมีชิ้นงานพิเศษให้ทำหรือคนที่ทำงานอยู่ออฟฟิศอะไรพวกนี้ มีงานพิเศษมาให้ทำนะฮะ แล้วให้คุณประโยชน์ครับถ้าอาทิตย์มาดี นะถ้าอาทิตย์กาลีขึ้นมาอ้าวทีนี้งานงอกเลยนะเหมือนเดิมครับ ต่างถิ่นแดนไกลที่มายุ่งกับคุณหรือคุณไปยุ่งกับต่างถิ่นแดนไกล ได้เดือดร้อนกันบ้างละจนต้องหาทางแก้ไขอันนี้ก็ถ่ายได้ครับหรือ มีเมื่อสักครู่มีงานสำรองมาแล้วดีใช่ป่ะ มีงานสำรองเข้ามาเป็นไงฮะ วุ่นชะมัดฉันไม่น่าเอางานสำรองมาทำเลย ยุ่งวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้แล้วพระรหัสที่มาร่วมล่ะ พระรหัสมาจากราศีมีนครับนะครับพบ ปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา นะครับ พระรหัสยังมาจากธนูอีกพบพันธุ พันธุคนในครอบครัวฉันพ่อแม่คนในครอบครัวฉันนะ ถ้าเป็นหลักทรัพย์ก็บ้านที่ดินยานยนต์ เข้ามาร่วม แน่ ถ้าพระรหัสดีงามถ้าพระรหัสดีงามตรงนี้หากพระรหัสดีงามอาทิตย์ดีงามพระพุธดีงาม เฮ้ยดีงามหมดเลยเหรอได้สิอย่าลืม บริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลกินีสังเกตดูดีๆครับ กาลีมีหนึ่งเดียว แล้วที่เหลือดีงามแสดงว่า8อย่างอะทักษะ8อย่างอะ เสียแค่หนึ่ง ที่เหลือดี เท่ากับว่าพระรหัสอาทิตย์พระพุธจะดีงามพร้อมๆกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนี่นา อย่างนี้เป็นต้นยกเว้นแจ็คพอตแตก <laughs> มีหนึ่งในเนี้ยแม่มีกาลีแนมเข้ามาแม่ เดือนอื่นไม่ได้เหรออะไรเงี้ยอุตส่าห์มาร่วมเงี้ยนะแบบ สะอาดเลยไม่มีกาลีเลยอันนี้จะเป็นยังไงล่ะก็ต้องบอกก่อนว่า ถ้าพระรหัสมาดีด้วยอีกองค์หนึ่งนะฮะ ปัตตานีก็มาดี พันธุก็มาดีตีความว่าอย่างไร นะครับ สักครู่มีอะไรทำเป็นพิเศษมีต่างที่แดนไกล มีอะไรทำเป็นเบื้องหลังใช่ไหมดีงามดีงามทีนี้ พระรหัสเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่สู่คู่สัญญาในเดือนมิถุนาคุณอาจจะต้องติดต่ออะไรอะไรกับคู่สัญญา คู่ค้าก็ได้นะคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาลูกค้า ได้หมด นะแล้วดีงามเขาอาจจะอยู่ไกลสักหน่อย หรือเป็นลูกค้าที่ทางไกลมาติดต่อคุณหรือคุณต้องไปติดต่อลูกค้าทางไกลเห็นไหม มีคนทางไกลมาเป็นคู่สัญญาหรือคุณต้องไปติดต่อคู่สัญญาทางไกลได้หมดมันจะโยงไปโยงมาแต่ขอให้โยงอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ให้โยงไปไหนตอนไหนไม่เอานะ <laughs> นะอย่างนั้นไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องนะ มีเหตุอย่างเงี้ย แล้วให้คุณครับ นะฮะนะฮะ ทีนี้ อาจจะเรียกว่าถ้าเป็นคู่ครองอย่างเดียวล่ะ นะครับเพราะพระรหัสเป็นคู่ครองอย่างเดียวก็ได้ ปัจจุบันนี้คู่ครองอ่ะ ครั้งนี้เป็นไง คุณอาจเนี่ยการกระทำอ่ะคำว่าการกระทำอะครับทำอะไรก็ได้อ่ะมีการกระทำถ้าพระพุทธดีนะการกระทำเนี้ยดีงามชะมัดญาติเลย คุณอาจได้เจอ หรือกระทำการร่วมอะไรกับ คนรักก็ได้ฮะไอ้คำว่าคนรักเนี่ยเป็นสามีแล้วก็คนรัก คนรักเฉยๆก็คนรัก เป็นแฟนก็คนรัก นะฮะมีอะไรดีๆกระทำร่วมกันกับคนรัก อย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรืออ่ะมีทางไกลเข้ามา ถ้ามีทางไกลเข้ามาอันนี้เรียกว่าอาจจะเจอกับความรักที่อยู่ทางไกลก็ได้ครับอย่างนี้เป็นต้น อย่าให้พระรหัสเสียนะ หากพระรหัสเสียหาย ประการเดียวให้ระวังอะไรครับ ให้ระวังเรื่องของการคบซ้อนครับ ไประวังเรื่องนี้ให้ดีๆนะเท่ากับว่าคุณจะกระทำการผิดพลาดเรื่องอะไรหรอ เรื่องของการคบซ้อนครับ ไประวังให้มั่นๆเลยนะไประวังให้ดีๆเลยฮะนะ มีเหตุคบซ้อนแล้วล่ะ หากพระรหัสกาลีอันนี้ต้องระวังให้ดีครับนะเรียกว่า ได้สร้างปัญหา ให้กับคุณ พอสมควรเลย นะครับนะฮะอ่ะเรามาเรื่องนี้ต่อทีนี้ถ้าพระรหัสดีงามเนี่ย พระรหัสยังมาจากปุตพันธุเนี่ยนะ พันธุในเกณฑ์นี้มีคำว่า อาทิตย์อยู่ด้วยเนี่ยต่างถิ่นแดนไกล ในเดือนมิถุนาเนี่ย กัน นะฮะคุณอาจจะมีเหตุเหินห่างจากครอบครัวครับ แต่มันเป็นการเหินห่างที่ดีงามนะบอกก่อน นะเป็นการเหินห่างที่ดีงามนะอาจจะ มีเหตุเดินทางไกลไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะแล้วให้คุณประโยชน์แก่ดวงชะตาครับ อันนี้ครับผม นะฮะแต่หากมีสามองค์เนี้ยถ้ามีจุดเสีย นะครับอาจจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่าง ฉันอาจจะต้องเดินทางไกลทำไมฮะเพื่อไปแก้ปัญหา อันนี้ก็ถ่ายได้ครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ในข้อดีอีกอย่างการที่พระรหัสอยู่อย่างเนี้ย นะครับพันธุ หากพระรหัสดีงาม นะฮะพันธุก็แปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ อาจจะมีอะไรดีๆเกี่ยวกับบ้าน ที่ดิน ยานยนต์ ให้ได้กระทำละ อย่างนี้เป็นต้น แต่หากพระรหัสเสียหายล่ะ นะครับก็ต้องระวังครับ ระวังบ้านที่ดิน ยานยนต์ นะฮะ มีเหตุขัดข้องอะไรบางอย่างให้คุณต้องกระทำการแก้ไขอย่างนี้เป็นต้นครับ นะนี่คือจุด3องค์นี้ นะครับทีนี้ไหนดูเงินหน่อยสิ <laughs> ไหนดูเงินหน่อยสิการเงินของลัคนาราศีกัน ดาวศุกร์ครับที่ราศีตุลนะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ ไปอยู่ในราศีเมษพบ มรณะอายมรณะมรณะมรณะแปลว่าอะไรมรณะจากไปโอ้โหเงินตกมรณะจากไป มรณะแปลว่ามรดกตกทอดมรณะเรื่องเก่าที่ฉันทำเอาไว้ นะครับ เงินไปอยู่อย่างเงี้ย อย่าเพิ่งใจเสียฮะ ผมบอกแล้วไง วินาศนะเนี่ยอาทิตย์เนี่ยยังทายดีได้เลย นะครับ แล้วมรณะก็ทายดีได้เหมือนกัน นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าทายเสียไม่ได้ทายเสียได้ แต่อย่างที่บอกดูบริบทแห่งดวงดาวเสียก่อนนะดูบริบทแห่งดวงดาวเสียก่อนว่ายังไง มาดีมาร้ายนะ หากพระศุกร์ดีงามนั่น หากพระศุกร์ดีงามเป็นอย่างไร นะฮะถ้าพระศุกร์ดีงามเนี่ยการเงินดีงามเขาว่ายังไงฮะ เขาบอกว่า ไปอยู่มรณะเนี่ยนะฮะ ทีนี้อยากจะแนะหนึ่ง พระศุกร์นอกจากมาจากการเงินคุณแล้วเนี่ย เขามาจากที่ราศีพฤษภภพ สุภะ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะความสำเร็จ นะครับ เมื่ออยู่ในมรณะทีนี้เราก็ต้องทายพระศุกร์เป็นทั้งเงิน เป็นทั้งสุภะด้วยก็คือผู้หลักผู้ใหญ่กาความสำเร็จหรือต่างถิ่นแดนไกลเราต้องทายคู่กัน นะครับเพราะฉันไม่ได้มาคนเดียวนี่ ฉันไม่ได้มาคนเดียวจะเอาจากตุลอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาพฤษภฉันมาด้วยสินะฮะมาอยู่ในภพมรณะทีนี้ ในจุดดีพอเจอรวมกันเข้าไป คำทำนายเริ่มแบบว่าลงลึกได้ไหมลงลึกได้แล้วล่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะ พระศุกร์เกิดมาดีอยู่ในภพมรณะเนี่ย เอ๊ะผู้หลักผู้ใหญ่ เอ๊ะเงินทองเอ๊ะมรณะ มรณะแปลว่ามรดกป่ะผู้หลักผู้ใหญ่ มอบเงินทองก็คือผลประโยชน์ ผู้หลักผู้ใหญ่มอบมรดกตกทอดที่เป็นผลประโยชน์ให้กับคุณ ทายได้ไหมทายได้ทายได้ นะฮะทายได้แต่มีข้อเสียสักนิดหนึ่งตรงที่ว่าอังคารแม่เจ้าเรือนเขาอังคารอ่ะมาอยู่ในราศีสิงห์ภพวินาศนะ มันมีข้อแม้ทันทีเลย ข้อแม้ว่าอะไรฮะ มันมีเรื่องเสียหายสักนิดหนึ่งนะ <laughs> มีเรื่องเสียหายสักนิดหนึ่งนะมีเรื่องเสียหายนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะ ก็แก้ไขซิแล้วยังไงฮะ แล้วก็รับทรัพย์นั้นไป อันนี้คือจุดดีครับ นะฮะอันนี้คือจุดดีครับนะฮะหรือเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้ฮะมรณะนี่มรณะนี่นะฮะ เรื่องเก่าที่ทำเอาไว้เป็นอย่างไร กำลังจะให้ผลประโยชน์ แต่มีข้อแม้เหมือนเดิมอาคารเหมือนเดิมเนี่ยอาคารอยู่เหมือนเดิมนี่ข้อแม้ แก้ไขอะไรก่อนนะครับวินาศนะฮะคือเหมือนกับดีอ่ะไม่เถียงหรอก ดีอ่ะไม่เถียงหรอกแต่ยังไงฮะช่วยแก้ไขอะไรก่อนได้ไหม ถึงจะหยิบไป อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ หรือจะบอกว่าหากพระศุกร์ดีงามเนี่ย ก็พูดกันได้เลยฮะผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณอ่ะทายได้เต็มปาก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณละประโยชน์ รางวัลคือผลประโยชน์เนี่ยอาจจะเป็นเงินเป็นทองหรือผลประโยชน์อย่างอื่นก็ได้อย่าลืมนะว่าอะไรฮะ ว่าคุณมี พันธุเนี่ย มาอยู่ข้างๆตัวคุณ นะพันธุมาอยู่ข้างๆตัวคุณเป็นยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ ให้คุณประโยชน์จะเป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์สิน อะไรก็ช่างแต่เขาให้อ่ะหรืออาจจะเรียกว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานยังได้เลยผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานมอบหมายอะไรให้กับคุณแต่มีข้อแม้ช่วยแก้ไขเนี่ย วินาศนะช่วยแก้ไขก่อน แล้วยังไงแล้วถึงจะหยิบไปครับแสดงว่าชั่วโมงนี้ลัคนาราศีกันถ้าพระศุกร์ไม่เสีย ก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ให้คุณครับ นะฮะผู้ใหญ่ให้คุณเป็นจุดดีในดวงชะตาชนิดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าพระศุกร์เกิดเสียหายล่ะ นะพระศุกร์เกิดเสียหาย ทีนี้ก็ต้องระวังนะฮะ เหมือนเดิมฮะผู้หลักผู้ใหญ่มรณะเอ่ยมีเงินทองมาเกี่ยวข้องเกี่ยว ดาวอยู่เหมือนเดิมเกี่ยวเหมือนเดิมแหละแต่อาจจะพลิกผันไปอีกแบบหนึ่งเช่น มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วย นะฮะเราจะไม่ทายมรณะแปลว่าจากไป ขออนุญาตไม่คุยถึงตรงนั้น นะครับเอาแค่เจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ มรณะอยู่อย่างเงี้ยพระศุกร์อยู่อย่างเงี้ย อาจจะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นกาลีนี่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วย นะคุณอาจจะมีการกระทำอะไรที่ต้องดูแลท่านในที่นี้ คงหนีไม่พ้นเรื่องของเงินเงินทองทองที่จะไปช่วยดูแล อันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะและการที่พระรหัสมาอยู่ข้างๆตัวคุณเนี่ย อาจจะเรียกว่า ดูแลทั้งเงิน ดูแลทั้งการดูแลจริงๆเลยอ่ะคือฉันไปเฝ้าไข้แล้วฉันก็จ่ายค่าหมอ อารมณ์อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอย่างนี้เป็นต้นทีนี้อังคารเนี่ยอยู่ตรงนี้ถ่ายอังคารยังมาจากพิจิกพบอะไรฮะ สหัชชะครับ สหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารแน่สหัชชะติดต่อสื่อสารนะฮะอันเดียวกันละฮะแสดงว่าอะไรฮะ เหมือนกับว่า ถ้าในจุดที่ดี คุณอาจจะเรียกว่าเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้ในเดือน กันเนี่ยในเดือนมิถุนาเนี่ยเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้เป็นยังไงฮะ เกิดปัญหาให้คุณได้แก้ก็จริงฮะ นะฮะ คุณจะได้ผลประโยชน์เป็นสิ่งตอบแทนแต่อย่างที่บอกฮะแก้ปัญหาสหัชชะคือการติดต่อสื่อสารก็การแก้ปัญหาก็คือการไปวิ่งเต้นติดต่อสื่อสารก็แก้ปัญหาชนิดหนึ่งนั่นแหละ นะครับนะแล้วค่อยหยิบไป อ่ะต่อให้ดาวเสีย ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ติดต่อสื่อสารเหมือนเดิมฮะติดต่อสื่อสารเหมือนเดิมฮะอย่างที่คำทำนาย เหมือนกับที่คุยเมื่อสักครู่นี้แหละนะฮะผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นไงฉันต้องไปดูแลไปวิ่งเต้นจ่ายเงินด้วยสิอย่างนี้เป็นต้นอ่ะก็อาจจะเป็นหน้าที่ของคุณหรือเปล่าล่ะ ก็ต้องทำถูกไหมล่ะ เมื่อก่อนตอนเด็กเขาดูแลคุณเมื่อเขาแก่ชราถ้าคุณไม่ดูแลเขา กระไรอยู่ไหมกระไรอยู่ใช่ไหมใช่ไหม นะฮะเขาดูแลเราเราก็ต้องดูแลเขา อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง จริงนะจริงนะครับทีนี้เรามาดู พระราหู กับพระเสาร์ นะครับราหูเป็นใครก่อน ราหูเจ้าเรือนราศีกุม ภพอริครับหน้าภพอริอริแปลว่าอะไรอริแปลว่าปัญหาอริแปลว่าอุปสรรคอริแปลว่าภาระหนี้สิน วันนี้เดี๋ยวนี้ฉันราหูบอกฉันอยู่บ้านฉัน ฉันอยู่บ้านฉันแล้วยังไงฉันอยู่บ้านฉันไอ้คำว่าฉันอยู่บ้านฉันเนี่ย ก็ต้องดูบริบทก่อน นะ หากพระราหูฉันอยู่บ้านฉันก็จริง แต่ฉันเป็นกาลีขึ้นมาเนี่ยฉันอยู่บ้านฉันก็จริงนะแต่ถ้าเป็นกาลีขึ้นมา ก็บอกได้เลยครับอริคือปัญหาอริคืออุปสรรคอริคือภาระหนี้สินแล้วมีคำว่ากาลีร่วม นะ เจอปัญหาอะไรแก้ยากชะมัดเลย เฮ้ยบางทีแก้ไม่จบด้วยเว้ยเฮ้ย อย่างนี้ครับผม นะ อุปสรรคต่างๆนานาถาโถมเข้ามาสิถาโถมเข้ามาสิอย่างนี้ครับผม ปัญหาภาระหนี้สินลุมเล้าเหลือเกิน ถ่ายได้อย่างไรครับผม นะถ่ายได้อย่างไรครับผมนะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของคนในครอบครัว อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ ได้หมด นะ เสียดอกเดียวนี่ผ่านไปเยอะเลยได้ครับ <laughs> ได้ครับผมได้นะนะได้แล้วกันนะเชื่อเหอะนะ แต่ถ้าราหูดีงาม ฉันดีงามอริดีงามเป็นอย่างไร พูดได้เลยครับ ไม่ว่าจะปัญหาใด ไม่ว่าจะอุปสรรคใด ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินใดๆแปลกจังแฮะดูเหมือนเรื่องใหญ่เท่าช้างแต่พอแก้ดันเท่าหมดน่าคือ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคภาระหนี้สินปัญหาอะไรก็ช่างที่ถาโถมเข้ามา มันจะแก้ได้ไม่ยากครับ อย่างนี้เป็นต้นครับอันนี้จุดดีแล้วก็ดีมากด้วย อันนี้เนี่ยจริงนะจริงนะ นะครับทีนี้เรามาดูพระเสาร์สิ พระเสาร์เป็นใครพระเสาร์คือเจ้าเรือนมังกรภพปุตตะ นะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารนะครับปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ครับนะฮะ ทีนี้พระเสาร์เนี่ยเป็นปุตตะเนี่ยนะมาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเสากาลีล่ะถ้าเสากาลีโอ้โห ทีนี้ เราบอกว่า <laughs> นะ บุตรบริวารเป็นยังไงล่ะ กาลีนี่เล็งนี่ นำปัญหาสู่ฉันล่ะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนำปัญหานั้นมาสู่ฉันละ อย่างนี้เป็นต้นครับ นะครับแต่ถ้าพระเสาร์ดีงามล่ะนะพระเสาร์ดีงาม พระเสาร์ดีงามเล็งดวงชะตาเนี่ยเรียกว่า กันหลายๆคนเนี่ย บุตรบริวารเนี่ยจะให้คุณครับทางหนึ่งทางใดครับจริง นะการลุกขึ้นมาทำอะไรในครั้งนี้ จะเกิดความดีงามให้กับดวงชะตาครับจริง นะเสาเล็งรัก ทุกข์ใจเรื่องคู่ครอง จริงครึ่งเดียว นะครับ ทำไมถึงว่าจริงครึ่งเดียวก็เพราะว่า ต้องดูบริบทแห่งพระเสาร์ก่อน ถ้าพระเสาร์มาดีเนี่ย นะ คุณจะไม่ทุกข์กับ คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ถ้าเสาบริสุทธิ์ คุณจะไม่ทุกข์หรอกครับ กลับกัน คุณจะได้โชคจากตรงนั้นต่างหากครับ จริง นะฮะอย่าให้เสาเสียก็แล้วกัน อย่าให้เสาเสียก็แล้วกัน ก็ถ้าเสาเสีย ก็อาจจะทุกข์ใจกับความรัก ทุกข์ใจกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้า ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะได้เลยแหละ อย่างนี้เป็นต้นครับเห็นไหม การที่จะดูอะไร ต้องดูให้รอบคอบไม่ใช่แม่ดาวแทงปุ๊บเป็นอย่างนั้นปั๊บก็กระไรอยู่ นะกระไรอยู่นะครับนะราหูมะเร็ง ก็ใช่ว่าจะหลายเสามะเร็งก็ใช่ว่าจะหลาย จุดดีมีถมไปครับ นะแล้วก็ได้กันมาทั่วหน้าแล้วด้วย จริง นะอยู่ที่ว่าคนคนนั้นนะควรจะได้หรือเปล่าอีกเรื่องเพราะอะไรฮะอย่างที่บอกอะเสาต้องบริสุทธิ์นะ รับรองฮะ คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเรื่องความรัก แม่ นะ สุขจริงๆ พระเสาร์เวลาให้พระราหูเวลาให้ ให้แบบจุใจครับผมยืนยันครับผม แต่เวลาท่านร้าย ก็น้ำตานองหน้า จริงครับผม ไม่เถียงครับนะฉะนั้น ดาวทุกดวงทุกดวงล่ะครับ ไม่มีดวงไหนหรอกครับ ที่ให้คุณได้อย่างเดียว แล้วก็ไม่มีดวงไหนหรอกครับที่ให้แต่ร้ายครับ ผมยืนยันครับ คลิปนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้สวัสดีครับผม